สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็มาเจอกันในคลิปที่ 4 นะครับ ช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับ FC บอกว่าอยากดูหนังสือดวงมหาโชคนะครับ ก็ต้องตั้งแต่งวดแรกนะครับ ก็จะมาเอามาให้ดูนะครับ ก็จะหาหนังสือไอ้นี้ให้ด้วยนะครับ ไม่รู้อีกเล่มหนึ่งไว้ไหนนะครับ หาอีกเล่มหนึ่งไม่เจอนะครับ ความเป็นจริงแอดเจอแค่2เล่มนะ แอดต้องหา ก็ ก่อนจะไปดูหาหนังสือก็มาดูคำเตือนนะเหมือนเคยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสรุปหนังสือไปเลยนะครับ ก็แอดสรุปหนังสือให้นะครับ ใครที่ไม่รู้จะดูตรงไหนก็มาดูคลิปสุดท้ายก็ได้นะครับ คำเตือนนะครับไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่อง HL Channel เลขเด่นพารวยนะครับ ก็ที่มันเข้าดีนะครับที่มันเข้าดีเนาะ เมษา พฤษภา นี่งวดแรกนะครับ อันนี้งวดแรกนะครับ งวดแรกจะหลุดนะครับ แต่จะไปเข้าชุดนี้นะครับไปเข้าชุดนี้2ตัว63นะครับให้ดูชุดนี้นะครับให้ดูชุดนี้นะ แล้วก็มาผสมกับชุดนี้ก็จะเข้า63นะครับงวดแรกนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ ถ้าหนังสือเล่มดวงมหาโชคเล่มนี้นะครับ นี่ครับลาภร้อยนะครับ3กับ9นะครับ3กับ9ว่าชนกันหรือเปล่านะครับว่าชนกันหรือเปล่า3กับ9ชน3นะครับชน3ก็แสดงว่าเลขจะมานะครับ ก็นี่แม่ชี เงินนะครับเด่นบนอย่างเดียวนะครับ2ตัวมา1ตัวนะวันนี้6 8 7นะครับ3 6นะครับก็เข้าไปที่เลข7นะครับ เข้าไปที่เลข7เนาะ บนอย่างเดียวนะครับบนอย่างเดียว ก็งวดที่2นะครับงวดที่2นี้ ให้9 7 5 8แล้วก็อันนี้ก็ให้58นะครับ ก็เข้าไปที่85นะครับ แล้วก็ให้มาดูตรงนี้นะครับ เด่นลาภร้อยนะครับ4กับ5นะครับ4กับ5ก็มี4กับ5อยู่นะมี5อยู่นะ เน้นไปที่5นะครับเน้นไปที่5เน้นไปที่5นะครับ นี่เห็นไหมครับ แม่ชีวัน2ตัวมา1ตัวนะครับไอ้แม่ชีเงินนะไม่ใช่แม่ชีวันแอดพูดผิดนะครับ เมจิกหมดนะครับ ขอปากกาเขียนแล้วกันนะครับเมจิกแอดหมด2 2 7 8 5นะครับ ก็2เข้าไปที่หลัก10บนนะครับบนอย่างเดียวนะครับ ก่อนนี้งวด2พฤษภาก่อนนะครับงวด2พฤษภาเนาะ ตามงวดนะครับ นี้ให้72 60แล้วก็60นะครับ ก็เข้าไปที่06นะครับ แล้วเราก็มาเทียบตรงนี้เหมือนเดิมเนาะ เทียบของลาภร้อยนะครับ6กับ5นะครับมี6อยู่นะครับก็ให้เด่นที่6นะครับ ก็จะเหลือน้อยหางนะครับ ส่วนแม่ชีวัน ก็เหมือนเดิมนะครับ เข้าไปที่หลักร้อยบนนะครับ3 8 8 0 6นะครับ เข้าไปที่หลักร้อยบนนะครับ นี่บนอย่างเดียวนะครับ ก็มางวดถัดมานะครับ ให้5 6 8 7 8 7นะครับ ก็เข้าไปที่87นะครับ30987นะครับ แล้วก็ให้มาเทียบตัวนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ2กับ8นะครับ ชนกันที่8นะครับก็ตัวเดียวเลยนะครับ8778นะครับแบบนี้นะครับ ก็แม่ชีวันนะครับ แม่ชีวันก็ยังเหมือนเดิมนะครับ309 87นะครับ ก็นี่ครับ เข้าเหมือนเดิมนะครับ งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้ว เสียดายนะครับเราก็เสียดายนะครับ67 29 29นะครับ นี่ไม่ชนนะครับ0กับ0กับ8นะครับ ก็แสดงว่าต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งผิดนะครับ0กับ8ไม่ชน แล้วจับคู่กันก็จะได้พอดีนะครับ02 09นะครับ82แล้วก็89นะครับก็จะพอดีนะครับก็จะเข้าพอดี เอ็ดไม่ได้จับเนี่ยแบบนั้นให้นะครับงวดที่แล้ว ก็ไม่ชนกันนะครับ อันนี้ก็ยังเข้าเหมือนเดิมนะครับแม่ชีเงินนะครับ3กับ7นะครับ ออก352ก็20สายออกกำลังกายน่าจะชอบนะครับสายออกกำลังกาย นี่นะ FC ขอมาก็เปิดให้ดูนะครับ เปิดให้ดูนะครับ ก็มางวดนี้นะครับมางวดนี้ แม่ชีเงินให้5กับ0นะครับเด่นบนนะครับเด่นบนลาบลอย2กับ7นะครับ2กับ7 2กับ7นะครับ7ไม่มีนะครับ ติดมาแต่2ครับ2ก็จะเป็น นี่ครับ25จะออก25หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ไม่ชนอีกแล้วนะครับ นี่2กับ7อันนี้5กับ3นะครับก็จับมัดรวมกันก็ได้นะครับ หรือว่าให้5 2ตัวเดียวก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวแอดจับมัดให้เนาะเหมือนงวดที่แล้วนะครับ จับนี่จับเพิ่มนะครับ25 23นะครับ ก็ 75 73นะครับ แอดจัดเพิ่มให้นะครับ แอดจัดเพิ่มให้ถ้าใคร ไม่ชอบก็ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ อันนี้แอดจับให้เฉยนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วมัน เคยจับแบบนี้แล้วมันเข้านะครับ อันนี้ครับงวดที่แล้วนะครับ ที่ด้านหน้างวดที่แล้วอันนี้2กับ9นะครับ ไม่ชนเหมือนงวดนี้แล้วครับ อันนี้ได้0กับ8นะครับ อันนี้ได้0กับ8แล้วก็อันนี้ได้2กับ9นะครับ2กับ9ก็จะมาพอดีนะครับ ถ้าจะจับก็จะได้02 09นะครับ82นะครับ แล้วก็89นะครับ ก็จะออกก็จะเข้า2002พอดีนะครับเนี่ยครับก็จะเข้า0220พอดี ในกรณีที่เลขไม่ชนนะครับกรณีที่เลขไม่ชน ก็ทำแบบนี้นะครับ วันนี้ครับงวดนี้เนาะ แอดบอกไม่เห็น อันนี้เป็นตัวเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมจับคู่ให้จากหนังสือนะครับ ก็สรุปจากหนังสือนะครับสรุปตัวเด่นนะครับ ก็จะมีอีกหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะครับที่มันเดินดีอยู่ตอนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น หนังสือฝันเป็นจริงนะครับฝันเป็นจริงหน้าปกนะครับ งวดนี้เขาก็ งวดที่แล้วนะครับ5 7นะครับออก352นะครับ352ล่างออก20นะครับเข้าไปที่5นะครับ ก่อนหน้านั้นก็จะเข้านะครับ309 87ก็จะเข้านะครับแต่แอดยังหาหนังสือไม่เจอนะครับ อันนี้ของงวดนี้นะครับ16 มิถุนาเด่นไปที่8กับ9นะครับ8กับ9ตัวเด่นเขาแม่นถือว่าใช้ได้นะครับแม่นใช้ได้ครับ ก็เด่นล่างของแอดนะครับเด่นล่างสูตรของแอดนะครับเนี่ย มันจะนั่นนิดนึง จะมี5มาทุกงวดนะครับ4งวด5งวดหลังสุดเข้าทุกงวดนะครับ งวดนี้ได้5 6 7 8นะครับ นี่สำหรับเป็นสูตรแอดนะครับเป็นสูตรแอด จับคู่กับแอดรวยนะครับแอดรวยของในช่อง YouTube นะครับ ก็จะได้น่าจะเป็น7282หรือเปล่านะครับ62 63 64 73 72 73 74 82 83 84นะครับ ดูเล่มนี้แป๊บนะครับ73 75ไม่มาด้วยกัน ซื้อน้อยๆนะครับ น่าจะมี73นะครับ ระวังไปที่73นะครับ73เป็นตัวที่น่าสนใจนะ73ถ้าว่า7ดับก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าว่า7ดับก็ไม่เป็นไร นี่เป็นตัวกันไว้นะครับตัวกันไว้ถ้าในกรณีเลขมานะครับ ว่า75สูตรของแอดไม่น่ามาด้วยกัน23ก็ไม่น่าได้ น่าจะเป็น73หรือเปล่านะครับ ถ้าตัวกันนะครับตัวกันนะครับ ถ้าตัวเด่นก็ซื้อเหมือนเดิมนะครับที่แอดบอกนะครับ ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็52 53แล้วก็กัน91ไว้ก็ได้นะครับหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ แล้วก็73นะครับ73 73ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก็ได้นะครับ4หางนี่ครับกันลอตเตอรี่ไว้นะครับ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ ยังมีอีกหนึ่งทีเด็ดนะครับจึงมีอีกหนึ่งทีเด็ด ที่เราจะมาวิเคราะห์นะครับ ก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นตัวนี้ พอชนกันที่3ตัวนี้ก็แม่นนะครับตัวนี้ก็ เด่นเดินดีเลยนะครับ แอดจะให้ดูแค่ 2-3 งวดนะครับ แอดจะให้ดูแค่ 2-3 งวดเนาะ อันนี้เก็บไปก่อน แต่มันเข้าดี 5-6 งวดนะครับ อันนี้นะครับ3ตัวจะมา1ตัวนะครับเนี่ย แม้งวดที่แล้วก็เข้าไปที่20นะครับเด่นล่างอย่างเดียวนะครับ3ตัวนะครับ อันนี้ได้947 947ก็มาที่7นะครับ แอดตามมาประมาณ ซื้อหนังสือมาก็ประมาณจะ10งวดนะครับยังไม่หลุดนะครับ ยังไม่หลุดเหมือนกันนะครับ งวดนี้387นะครับ387แอดว่าน่าจะเป็น3นะครับ ถ้าเอานี้มาตัดนะครับ ก็จะเหลือแค่3นะครับ เนี่ย75ก็ไม่มีในนี้นะครับมันต้องติดมา1ตัวนะครับ น่าจะเป็น73หรือเปล่านะครับ73หรือไม่ก็53หรือจะเป็น23ครับ เพราะว่างวดนี้ไม่ชนกันนะครับแอดจะให้ดู นี่ก็สายล่างนะครับให้ดูสายล่างก่อนนะครับ สายล่างน่าจะชนกันที่3นะครับ ก็อันนี้ก็3นะครับ4 2 3นะครับก็3อันนี้ก็3 8 7ก็ชนกันที่3นะครับ ก็อันนี้5กับ3นะครับ ชนกันที่3นะครับ ก็มีลุ้นนะครับ3นะครับ ให้เด่นที่3นะครับ เด่นที่3รองที่2นะครับ ลองจากตัวนี้นะครับ นี่เอสตัดจากตัวนี้ เด่น3รอง2นะครับ เทียบกันนะครับ มาที่2นะครับ ส่วนถ้าเทียบกับน็อกแชมป์ก็จะมาที่3นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเด่นก็คือ2กับ3นะครับข้างล่างนะครับ ข้างล่างเนาะ2กับ3แต่สายวิ่งลูดให้วิ่งลูดนี่ครับ ให้วิ่งลูดตัวนี้เนาะ ก็สำหรับ FC ที่ขอชุดสรุปขอดูหนังสือย้อนหลังมาก็มาทำให้แล้วนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใน คลิปหน้านะครับ จะเป็นอะไรต่อก็คอยติดตามดูนะครับ วันนี้ก็มาสรุปให้คร่าวๆนะครับ สรุปให้คร่าวๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ